สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 10 สิงหาครับ น้องกะเพรามาสวัสดี FC ครับ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวแม่จะให้ดูหน้าพี่สาวเขา นี่คือพี่พรรษานะคะ พรรษาที่เป็นพี่สาวของน้องกะเพรา เป็นลูกชุดที่สองของแม่หลง ส่วนนี้เนี่ยคุณชายเตี้ยม ไม่เอาไม่เอาไม่ทำน้องนะพี่เตี้ยม พี่เตี้ยม พี่เตี้ยมครับลูก โอ้ ต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยมเนี่ยเป็นพี่ชาย เป็นลูกคอกแรกของแม่หลงอะค่ะ เป็นเจ้าของช่องครับ <laughs> เป็นเจ้าของช่องครับคนนี้ แต่พรรษานี่จะหน้าเหมือนกับน้องกะเพรามาก หน้าว่าจะพ่อเดียวกันน่ะ เพราะว่าพรรษาก็มาคลอดที่สตูลไง น้องกะเพราก็สตูลเหมือนกันครับ เป็นเด็กสตูลครับ หน้าเหมือนกันไหม หน้าเหมือนกันไหม <laughs> ปกติกะเพราต้องใส่คอล่านะคะ แต่นี่แม่เอาออกไง เพราะเดี๋ยวแม่จะป้อนยาน้องแล้วก็จะเช็ดตัวค่ะ ก็เลยถอดคอล่าออก เออ อยู่อีกแล้วเลย มาเหมือนกันไหมครับ <laughs> อันนี้หน้าเหมือนใคร โอ้ย น้องก็ขวักไขว่ โอ้โอ้โอ้จะเดินเหยียบแมวละ เอาเลย เอาเลย ฝนตก ต้องปูผ้าให้นอน อากาศเย็น เล่นกัน นู่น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  โอ้ย เด็กดำ ตัวน้อยๆ เด็กตัวน้อยๆ ไหนส้มแขกครับ ส้มแขกอยู่ไหน นี่ส้มแขกมาแล้วครับ โอ้ย อ้วนขึ้น <laughs> เด็กๆร่าเริงดีนะคะ สุขภาพคือจากที่ท้องเสียก็หายแล้ว แต่ว่าน้องตายไปสองตัวนะคะ ไม่รอดสองตัวในบรรดาเด็กน้อยทั้งหมด ไม่รอดสอง อันนี้คือชุดที่ว่าเขาใส่กระสอบมาทิ้งนะคะ ชุดนี้ไม่เกี่ยว ไงทองกวัก อ๋อ ทองกวัก ฝนก็ตกอีกแล้ว ตกตั้งแต่เมื่อคืนกลางดึกนู้น จนป่านนี้ก็ยังไม่หยุด หลวงพ่อไม่ได้ออกบิณฑบาตอีกแล้ว หมาในวัดก็จะได้อดกันแน่ๆเลย วันนี้แม่ก็เหลืออาหารอยู่ได้สักมื้อแหละ เพราะว่าเด็กหลายตัว ถ้าเอาอาหารไปได้กินอ่ะ ตกกินวันหนึ่งอะนะคะ ทั้งหมาที่วัดแล้วก็หมาด้านข้างอะ ทีนึงก็ร่วม 5 โลเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแม่ให้กินอิ่มไง ไม่ใช่ว่าให้กินเพียงสักกำมือแบบนั้นไม่ใช่ เพราะว่าเขาได้กินแค่วันละมื้อเดียว แม่ก็สงสารนะ แม่จะให้เขาได้กินอิ่ม อิ่มนี่ก็คือ พอประมาณอะนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเยอะโพดโพเนาะ แต่ว่าอย่างน้อยให้ได้อยู่อิ่มท้องอะค่ะ เมื่อวันนี้ก็เหลืออาหารเม็ดอยู่เพียงแค่มื้อเดียวแล้ว คือถ้าว่า ถ้าว่าไม่มี แม่มัวแต่จ้องพี่เตี้ยม <laughs> พูดค้าง ถ้าไม่มีคนบริจาคมานี่แบบอาหารยังไม่ได้สักกระสอบทีนะคะ ยอดที่ได้บริจาคมา ว่าจะไปซื้ออาหารมาสักกระสอบหนึ่งก่อน ถ้าว่ามียอดเข้ามาก็จะไปซื้อข้าวสารมาด้วย ได้มาไว้หุง ถามว่าให้อาหารเม็ดอะมันสะดวกก็จริง แต่มันจะเปลืองอะค่ะ ถ้าให้ข้าวอะมันจะประหยัดกว่า ข้าวสารกระสอบหนึ่งตีว่า 1,000 เนาะกระสอบหนึ่ง50 ลิตรตีว่า 1,000อะเพราะข้าวสารขึ้นราคาแล้วตอนนี้ มาหุงกับน้ำต้มปลาไปซื้อปลามาปลาก็แพงตอนนี้นั่นเพราะว่าฝนพายุเข้าไง ก็ไปซื้อปลาตัวเล็กๆมาก่อนมาต้มให้เปื่อยๆเนาะให้มันนิ่มทั้งก้างทั้งอะไรอะแล้วก็คลุกๆให้พวกเขาได้กิน ดีกว่าให้อาหารเม็ดอาหารเม็ดค่อนข้างที่จะเปลืองค่ะ สะดวกจริงแต่มันเปลืองมากกว่า แม่ยอมเหนื่อยดีกว่าค่ะ เพื่อประหยัดต้นทุน คือแบบอย่างน้อยซื้อข้าวสารซื้อปลามาตุนเอาไว้เนี่ยเราหุงเองต้มเอง ไม่เป็นไรเหนื่อยหน่อยแต่แบบว่าเด็กๆได้กินอิ่มท้องแม่แบบ พูดตรงๆว่าพยายามเซฟทุกอย่างนะคะ อะไรที่ประหยัดได้คือจะประหยัด เพราะว่าทุกอย่างในบ้านมันเปลืองหมดเลย สมาชิกหลายตัวนะคะตัวนี่ขนาดว่า อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะไอ้ที่อยู่หลังบ้านนะไม่พูดนู้นอีกนู้น นัวเนียซะหมด นมแพะอาหารเปียกอะไรคือเปลืองทุกอย่างแหละเพราะเนี่ยค่ะดูหัวกลัวเคลียร์เลยเนี่ยเล็กๆทั้งนั้น และสีทองก็แผ่นรองซับเปลือง เดี๋ยวอึเดี๋ยวฉี่ไอ้คุณเกิดก็เหมือนกันเพราะเขาพิการอะนะคะเขาไม่สามารถควบคุมระบบขับถ่ายได้ เมตตาเด็กๆในวัดด้วยนะคะ ให้ได้มีข้าวสารไว้หุงมีอาหารเม็ดไว้กิน